ดอกกระเจียวก็มีเนาะพี่น้อง
ยังมันดอกกระเจียวนะ
วายมัน
เออไว้
วายอะ <laughs> ลูกฮวกเนาะ
สารเรา
กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับปูนาสาวลาวเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องไปเปิดหูเปิดตาเนาะเพราะว่า อันมาตลาดเนาะแม่ใหญ่อยากกินหอยแครงเนาะพี่น้องเพิ่นบ่สบายเพิ่นอยากนู่นนี่นั่นเนาะก็สิพากันเลยเนาะพี่น้อง ไปตลาดเซโนเนาะพาอามาเนาะพี่น้อง เพิ่นอยากกินหอยแครงเนาะจักสิมีหรือบ่มีเนาะมากับหลานน้อยบ่ <laughs> ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่าสิได้หรือบ่เนาะหอยแครงก็ได้ อยากกิน เลาะตลาดเซโนเนาะพี่น้องเอ้ย สปูบ่ค่อยมาดอกเนาะ <laughs> เพิ่นอยากนอนเนาะพี่น้องนอนมาสุดทางเนาะสงสัยนอนบ่อิ่มเนาะ อันก็สิเป็นอัน คิวรถเนาะพี่น้องคิวรถจักรเนาะจอดเรียนเนาะรถหลายเนาะอั่งแฮงเลยพี่น้องรถ หากกล้องสปูสั่นก็ขอโทษขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะ เข้ามา ตลาดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ตลาดเช้าเซโนก็บ่ อี ปลาหมึกอาหารทะเลเนาะพี่น้อง
สิบ สามสั้นบ่กระดูกบ่ยังแม่ กระดูกหมูงามแม่แกงงอนมาเลย
มี มีแต่หอยคางเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่เพิ่นอยากกินหอยแครงเนาะ ปลาดุก มีหอยแครงบ่ หอยแครง หอยแครงบ่มีหอยหยังอันฮะ หอยคางเนาะพี่น้องบ่มีหอยแครงมีแต่หอยคาง ทางนี้ก็สิขายพวกผักเนาะพี่น้องเครื่องแกงเนาะ เห็ดเนาะ
เลาะไปทางนั้นดูกูไปเบิ่งดูเห็นว่ามี
ส่วนหลายมันบ่ค่อยมีมันจะมีฝั่งเบิ่งนี่
เอ้ยจักมันถูกหรือบ่
ขายเห็ดเนาะพี่น้องเห็ดนางฟ้าเนาะเพิ่นก็
สวน
หมักแตง ขายปลาแดกปลาร้าเนาะพี่น้องเป็นตาแซ่บอันนี้เนาะ แนมบ่จ้าบ่ มาฮอดร้านอาหารทะเลเนาะพี่น้อง มีแต่กุ้งเนาะบ่มีหอยแครง ออกนะพี่น้อง เลาะมาโซนปลา ปิ้งซี้นแห้งเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บ มาสวยโพดเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นจนเก็บเครื่องมาแล้
เจียว
ว ดอกกระเจียวก็มีเนาะพี่น้อง
ยังดอกกระเจียวนะ
วายมัน
เออไว้
วายอะ <laughs> ลูกฮวกเหรอ
สารเรา
ปลาแห้งเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็สิขาย
เจียวกองเท่าไรนั่น
ปลา ขายเห็ด อืม ปลากับของใหญ่อีหลีเนาะพี่น้อง แบบว่ามันจนจนสวยแรงเนาะไผก็เก็บเครื่องเมือเบิดเลยเนาะ ป๊า บักอึใหญ่อีหลีเนาะ ผู้มักพริกก็เต็มอยู่เนาะ โซนผักจะมาแถวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าซื้อเห็ดเด้อเนาะพี่น้อง
บ้านนอกก็อยากซื้อไปสิ
<laughs> ได้เห็ดว่าหาหอยแครงบ่พ้อเนาะเอาเห็ดแทนเนาะ
เอา
พี่น้องกัน สปูก็ได้เห็ดเนาะพี่น้อง แปดสิบบาทเนาะเห็ดเบิดนี้ ขายเป็นยา อาไปแตกเงินหา พันหนึ่งได้สามแสนเก้าสิบสี่พันเนาะพี่น้องเงินบาท ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนาะ สปูก็บ่ได้แตกเนาะบ่มีเงินแตกว่าซั้น เกี่ยวไปเวียนมาบ่อนเก่าแหล้วเนาะบัดนี้ ทางนี้ก็สิขายผลไม้เนาะ เบิดหาเบิดตลาดเซโนก็บ่มีหอยแครงเนาะมีแต่หอยคางเนาะ
เอาสิบพัน
คือบ่เลือกเอาอา
เลือกนะมีเลือก
แม่น มันเอาตัวมันสดๆน่ะมันอ้าปากอะก็ โอ้ยแม่ใหญ่อดกินหอยแครงเนาะพี่น้องเอ้ย กินหอยคางไปแทนเนาะ
แพงเออ แพงหอยแคง
อาเพิ่นเลือกหอยคางเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใด อยากนอนแฮงว้ายอย่านั่งอย่านั่งลุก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 
มาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ตกเด้อระวังตีนไว้ตีน
อ่าซื้อสิบพันเนาะพี่น้อง สิบพันเป็นเงินไทย สี่สิบเอ่อสี่สิบบาทเนาะ
สามสิบบาท
สามสิบบาทเนาะเงินมันขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยแม่นบ่
แม่นหรือบ่แม่น
สิบบาทกับสามพันเออสามสิบบาท
สามสิบบาทเนาะพี่น้องแต่เก่าหั้นสี่สิบบาทเนาะ
ประมาณนั้นแหละคร่าวๆไปหาเลือดก้อนเลือด
ขายโซนอันขนมหวานเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักเนาะ
คนละเบื้อง
ขายน้ำหวานเนาะพี่น้องของหวานเนาะ ทางนี้ก็สิเป็นโซนเครื่องสำอางเนาะพี่น้อง หลากหลายรูปแบบเนาะ เป็นเสื้อไหมแล้วก็ตัดหยิบไปนำเนาะพี่น้องก็ ขายอั่นหมากขายพลูเนาะจักหน่อยจั่งสิซื้อมาฝากเนาะพี่น้องฝากแม่เฒ่าเนาะ โดย โอ้พี่น้องสิ้นงามคักเนาะนี่ อาก็อุ้มหลานเนาะ ได้ของหนักก็หนักเนาะพี่น้องเครื่องประดับ อันนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้าเนาะพี่น้องมีแต่ตัวงามๆเนาะ เลาะใกล้สิเมื่อยเนาะพี่น้อง ส่งเสื้อมีแต่ตัวงามๆเนาะเป็นเทศกาลสงกรานต์เนาะพี่น้อง อุ้มน้องไปนำเนาะ นี่มันถือของหลายเนาะพี่น้อง โอ้ผู้สาวนักเรียนเนาะมาซื้อเครื่องพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าบ่มีข้าวประจำหลาย
น้องเอ้ยเทศกาลแบบนี้ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วคนก็ทยอยมาซื้อเครื่องหลายเนาะพี่น้องเครื่องมีถูกมีแพงเนาะเอาล่ะพ่อแม่พี่น้องคลิปสปูก็สิขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สปูเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง